วันนี้ผมย้ายมาที่ Rinku Town โอซาก้าซึ่งสถานที่เนี่ย Rinku Town เนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับสนามบินคันไซโอซาก้าเวลาที่เรามาพักที่นี่หรือว่าอยู่ที่เนี่ยเราจะเห็นเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเห็นตรงนี้ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามบิน ก็จะเห็นเครื่องบินบินขึ้นลงตลอดแล้วที่เนี่ยก็ยังมีจุดเด่นนอกจากมีเป็น premium outlet ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สินค้าราคาถูกแล้วเนี่ยก็ยังมีชายหาดนะครับอยู่ทางด้านหลังอีก ชื่อว่า Rinku Marble Beach นั่นเอง หรือว่าชายหาดหินอ่อนนั่นเองที่นี่เขาจะเอาก้อนกรวดที่ทำจากหินอ่อนสีขาวนะบโรยไว้เต็มชายหาดเลยซึ่งมีความยาวเป็นกิโล บริเวณตรงนี้ผมก็ว่ามีไม่ต่ำกว่า 2-3 โลครับถ้าเกิดเราเดินเนี่ยเวลาที่ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่สวยมากๆเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะเห็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆเนี่ยตกลับขอบฟ้าไปครับตัดกับพื้นที่เป็นก้อนกรวดสีขาวนะ บางครั้งบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเหงาได้เหมือนกัน บรรยากาศการท่องเที่ยวที่สวยที่สุดเนี่ยบางครั้งมันก็มักจะอยู่ในวันสุดท้ายเสมอ ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหลายๆทริปที่ไปเนี่ยวันที่สวยที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นวันที่เราต้องจากลาจากสถานที่นั้น เดินเล่นชิวๆอินไปกับบรรยากาศ แต่ตาผมก็ไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งครับ วัตถุสิ่งหนึ่ง นักประดาน้ำในวันที่อากาศหนาวเหน็บ แต่พี่เขากำลังดำน้ำ Rinku Town นอกจากมี outlet ที่ขนาดที่ใหญ่ที่สุดของโอซาก้าแล้ว ยังมีปราสาทเก่าที่สวยงามวัดโบราณ และบ้านเมืองนะครับที่เป็นเมืองเก่าเนี่ยให้เราได้เที่ยวชมอีก ที่สำคัญเนี่ยก็ยังมีแหล่งออนเซ็นที่ขึ้นชื่ออีกด้วยเนี่ยเราสามารถใช้เวลา 1 วันในการเที่ยวชมเมือง Rinku Town ได้ก่อนบินกลับครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากเราครับ Let's Eat and Travel